สวัสดีครับ ผมไพศาลจีรานันตรัตน์เพจ Zero Energy ที่ปรึกษาด้านไฟฟ้าและพลังงานประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Case Study หรือกรณีศึกษาของมาตรการอนุรักษ์พลังงานที่ประสบความสำเร็จในโรงงาน จำนวน ห้าสิบ โรงงานนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับ อี พี ที่ เก้า นี่ก็เป็นโรงงานผลิตโครงสร้างเหล็ก ซึ่งมาดูกันครับว่าโรงงานผลิตโครงสร้างเหล็กเนี่ยมีมาตรการอนุรักษ์พลังงานอะไรบ้างนะครับ มาตรการที่หนึ่งนะครับ มาตรการปลดหลอดฟลูออเรสเซนต์นะก่อนปรับปรุงเนี่ยเราพบว่า หลอดฟลูออเรสเซนต์ในบางพื้นที่นะครับ มีการใช้งานตลอดซึ่งมันไม่จำเป็นนะครับ ก็ทำการปลดหลอด จาก สอง หลอดต่อโคมเหลือ หนึ่ง หลอดต่อโคมนะ ตรงนี้ไม่มีการลงทุนประหยัดพลังงานได้ เก้าหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ นะก็ลด การใช้หลอดพลังงานจากหลอดไฟที่มันไม่จำเป็นต้องใช้มากขนาดนี้นะครับ ส่วนมาตรการต่อไปเป็นมาตรการการปิดเครื่องปรับอากาศนะครับ ปิดเครื่องปรับอากาศเนี่ยเราพบว่าบริเวณนี้เนี่ยมีเครื่องปรับอากาศอยู่สองเครื่องนะครับ แล้วก็แนะนำให้ทำการปิดหนึ่งเครื่องนั่นเองก็ลดพลังงานไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะ ตรงนี้ไม่มีการลงทุนเลยนะ จะเห็นว่าเครื่องปรับอากาศก็เป็นแบบแพ็กเกจแอร์ตัวใหญ่นะครับ ตัวหนึ่งหลายสิบตันนะเนี่ยนะครับ ก็ตัวหนึ่งก็ใช้พลังงานเยอะอยู่นะครับ ก็ ปิดไปตึงหนึ่งตัวก็ประหยัดได้ปีหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ มาตรการต่อไปก็เป็นการลดการใช้ ของตู้ทำน้ำร้อนน้ำเย็นนะในโครงสร้างโรงงานผลิตโครงสร้างเหล็กก็นะพนักงานก็เยอะนะครับ ก็ทาน น้ำนะมีตู้ตู้กดน้ำเนี่ยก็นะครับติดตั้ง timer นะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดตู้ทำน้ำเย็นเนี่ยนะครับให้เหมาะสมเนี่ยก็ประหยัดพลังงานได้ปีละ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ มาตรการต่อไปทำการ balancing ของ Chill Water Pump นะก็ทำการ เดิมเนี่ยแต่ละอาคารรับโหลดไม่เท่ากันนะรับโหลดไม่เท่ากันตอนนี้เราทำการตรวจวัดอัตราการไหลแล้วก็ ปรับโหลดให้เท่ากันนะครับ balance ของตัวทำน้ำเย็นนะครับให้เครื่องทำน้ำเย็นตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยมีโหลดเท่าๆกันเนี่ยก็เป็นการประหยัดพลังงานแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีการลงทุนเลย แค่ปรับ ก็บริหารจัดการให้เครื่องทำน้ำเย็นเนี่ยมันผลิตได้ โหลดที่เหมาะสมแค่นั้นเองปีหนึ่งประหยัดได้ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ นะอันนี้ก็เป็นจำนวนมาตรการไม่มากนะฮะแต่ว่าก็ แต่ว่าผลประหยัดก็ได้มากพอสมควรนะครับ ก็พบกันใหม่กับ อี พี ต่อไปนะครับสำหรับโรงงานต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ